สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบหัวใจกุหลาบสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ตัวนี้มือใหม่ก็ทำได้นะคะ นี่นะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ ที่จะมีลวดลายรูปหัวใจน่ารักน่ารักแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว สี่สิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับจากด้านนอกเข้ามาด้านในนี่นะคะ สิบห้าเซนติเมตรนะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาที่เป็นลวดลายรูปหัวใจนี่นะ ให้อยู่ด้านในนะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ในลักษณะนี้นะคะ เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ จะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่แล้วนะคะ ถ้าเราจะใส่เหรียญเราก็จะใส่ตอนนี้เลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญลงไปเลย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านบน พับลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านขวามือ ทับไปซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง พับขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ออกมาฝั่งขวามือ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านขวามือนี่นะคะ นี่นะ เส้นสั้นนี่นะคะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาเอียงมาฝั่งด้านขวามือนะคะ แล้วก็จับเอาตัวปลายริบบิ้นนะคะ เสียบลงไปตรงฐานนะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ พร้อมกดลงไปเลยนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับเอาตัวริบบิ้นเส้นที่เราสอดออกมานี่นะ จับริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังนี่นะคะ เสร็จแล้วเสียบลงไปตรงฐานค่ะ ตรงนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงลงมานะ กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ริบบิ้นจะขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เราจะให้ขึ้นมาในลักษณะนี้ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ กดลงไปเลย จับเอาตัวริบบิ้นพับมาฝั่งด้านขวา แล้วก็พับไปด้านหลัง เสียบลงไปตรงฐานเลย กดลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับเลยนะ ได้แบบนี้นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับเอียงมาฝั่งด้านขวามือนะคะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะ เสียบลงไปตรงฐานเลยนะคะ นี่นะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ กดลงไปเลย ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ จะได้เหมือนกันแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะ แล้วจับหมุนนะ ให้เป็นเกสรเลยนะคะ เราจะหมุนอยู่ที่หนึ่งรอบนะคะ นี่นะ ชนรอบแล้วนะคะ จะได้ในลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราจะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะ มาสานก่อนนะคะ จับริบบิ้นออกมา แล้วก็จับมาตรงๆ แบบนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกตรงฐานนี่เลยนะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ในแบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนี่นะคะ เส้นยาวนี่นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นนะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ใต้นี่เลยนะคะ ตรงฐานนี่นะ ใต้ตัวดอกนี่เลย ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้สานต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานตัวดอกเลยนะคะ เสียบลงมาเลยนะ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ จัดความสวยงามเลยนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ตัดริบบิ้นออกเลยนะคะ ปลายริบบิ้นนี่นะ นี่นะคะ ตัดออกตัวที่ยาวนะคะ เส้นที่ยาวนี้ตัดออกหมดเลยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายรูปหัวใจกุหลาบแบบง่ายๆเลย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ